สมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารนะคะ ร่วมกับสำนักงานเขตพระนคร สถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา Miss Tourism World Thailand และกลุ่มศิลปินจาก Idol Exchange นะคะ ร่วมกันจัดงานแถลงข่าว การจัดกิจกรรมข้าวสาร Halloween สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Beauty or Scary นะคะ สวยหรือสยองบนถนนข้าวสาร เพื่อหวังส่งเสริมและก็กระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ สร้างความคึกคักให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา นำโดยคุณสง่าเรืองวัฒนากุลนะคะ นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสาร และคุณเบญจานะคะ กรรมการผู้อำนวยการบริษัทเมตาเวิลด์เอเชียจำกัด ผู้ถือสิทธิการประกวดนะคะ Miss Tourism World Thailand และเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็จริงๆเป็นเรื่องของเทศกาลอยู่แล้วนะครับ เราต้องการสร้างถนนข้าวสารเนี่ยให้มีเอกลักษณ์ในเรื่องของเทศกาล โดยเฉพาะถนนข้าวสารเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นนักท่องเที่ยวมาจากยุโรป ซึ่งเขาก็คุ้นเคยกับงานฮาโลวีนอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยอยากให้เขา feel like home มาเมืองไทยก็มี feel เรื่องของฮาโลวีน ต้องบอกว่าปีนี้นี่พิเศษมากๆนะครับ ผมได้คุณจามาร่วมงานเนี่ยนะครับ แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่มีศิลปินเยอะที่สุด ตั้งแต่เคยจัดงานมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าศิลปินเองเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ เพื่อให้มาเสริมมามาสร้างรายได้เศรษฐกิจบนถนนข้าวสาร
ค่ะ ด้วยคอนเซปต์ของเรานะคะ เราใช้คำว่า Beauty or Scary เพราะตอนแรกเราก็มีความคิดว่า เอ๊ะ คนสวยแล้วจะเป็นผีได้หรือเปล่า จะมา Halloween ได้หรือเปล่า แต่พอคอนเซปต์นี้เกิดเนี่ย กลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะต้องแต่งตัวให้เป็น question สำหรับคนที่มางานว่าเขาจะสวยหรือจะสยอง อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นว่าถ้ามางานเนี้ยคุณอยากจะแต่งตัวไหนเลือกได้เลยระหว่างคนสวยกับคนสยอง ทูตการท่องเที่ยวปีนี้ต้องบอกว่าจากเสียงตอบรับนะคะ มากันมากกว่า ห้าสิบ ชีวิต ถ้าน้องๆบางคนมี follower หลักล้านเลยนะคะ แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณทางสถานที่นะคะ คุณนายกเบิ้มเนี่ยที่หาสถานที่ดีๆที่เด็กๆได้ปลดปล่อย <laughs> ได้สนุกสนานและได้รื่นเริง ได้ถ่ายภาพได้เช็คอิน และเป็นสถานที่ที่เป็นเขาเรียกว่าจุดสำคัญของประเทศเลย อันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากๆ ที่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเนี่ยได้มาทำกิจกรรมที่ตรงนี้ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราได้กลุ่ม Idol Exchange นะคะ จากคุณกุ้ง อันนี้ก็เอาศิลปินมาเยอะมาก มากจนกระทั่งต้องบอกว่าณวันนี้ขอพี่เบิ้มว่าพี่เบิ้มขอที่เพิ่มได้ไหม ขอเวทีเพิ่มได้ไหมอยากจัดสามเวทีแข่งกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้อาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะจัดได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าต่อให้ยังไงก็กิจกรรมก็สนุกมากๆ เพราะว่าทางไทยเบเวอเรจเขาก็เตรียมเต็นท์เตรียมโอ้โหเขาก็เตรียมไว้เยอะมากเตรียมของมาแจกนะคะ
ของ
ก็ต้องบอกว่าร้านค้าเองในเครือของที่ทางถนนข้าวสารมีเนี่ยโอ้โห
มันมี ก็แต่งแต่งแต่งทุกร้านครับให้เข้ากับคอนเซปต์ฮาโลวีน
แต่งแบบสนุกน้องได้มาเช็คอินถ่ายภาพแล้วก็ไม่น้อยหน้าใครในฮาโลวีนนี้
ครับ
จริงๆเรามีแข่งขันเอ่อสองรูปแบบนะคะ แข่งขันแรกเนี่ยเป็นแบบทีม แบบทีมเราจะมี ห้า คนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีเอ่อสามรางวัลนะคะ ก็แล้วก็มีแบบเดี่ยวนะคะ ซึ่งไปติดตามเอาในเพจได้ทั้งหมดเนี่ยมูลค่าของรางวัลก็มากกว่า สามหมื่น บาท ยังไม่รวมของชำร่วย ยังไม่รวม โอ้โห อีกเยอะแยะมากมาย อันนี้ไปติดตามในเพจได้ เพราะรายละเอียด detail ชื่อ การแต่งกาย คอนเซปต์ มีหมดในนั้นนะคะ ซึ่ง detail เยอะมาก สนุกมาก สนุกแน่ๆค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วอีเวนต์เนี่ยในงานตกแต่งร้านเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ศุกร์เสาร์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับฮาโลวีนจะอยู่ที่วันวันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวได้ตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกคนผมเชื่อว่ามันจะเป็นถนนประวัติศาสตร์ที่ทุกคนสามารถแต่ง ตัวประหลาดแต่ก็ไม่ประหลาดบนถนนข้าวสาร
นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้เหล่าสาวงามทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา Miss Tourism World Thailand นะคะเข้าร่วมเชิญชวนนะคะพร้อมอัปเดตผลงานของสาวๆให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋สุธาสินีนะคะ เป็นทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แล้วก็เป็น Miss Tourism World ร้อยเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์น พิชามนศรีจันทเนศค่ะ เป็นทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัดราชบุรีค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะซาบีนนะคะทิตานันเทศกาลค่ะ เป็นทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัดลำพูน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มีหยกนะคะ หยกฟ้าทับวงค่ะ เป็นทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเขตบางเขน สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะจาก ค่าย เอ็ม ที ดับเบิลยู นะคะ ชื่อวงว่า Beautiful ค่ะซาบีนเองเป็นรับตำแหน่งเป็น leader ของวงนี้นะคะ ก็ดีใจมากค่ะที่พวกเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานค่ะ ที่จะสามารถ กระจายข่าวการท่องเที่ยวให้ดังไปในระดับโลกได้ เพราะซาบีนเชื่อเลยว่าถนนข้าวสารเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและ ต่างชาติ ถนนข้าวสารเป็นถนนที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะที่สุดในกรุงเทพ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วย ซอฟต์พาวเวอร์ ของพวกเราเองนะคะ ไม่ว่าจะของวงหรือว่าด้วย Miss Tourism World ที่มีจำนวนสมาชิกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบแปด คน ยอดรวมๆ follower แล้วเนี่ยน่าจะมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower ซึ่งซาบินเชื่อว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ของพวกเราจะสามารถทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย เติบโตช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปได้มากๆเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับเพลงนะคะ เราเพิ่งเข้าห้องอัดไปค่ะ ก็อาจจะได้ฟัง teaser เร็วๆนี้ น่าคิดว่าน่าจะก่อนสิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็สามารถติดตามได้เลยในเพจของ Miss Tourism World นะคะ Thailand ค่ะ
สำหรับงานข้าวสาร Halloween Beauty or Scary สองพันยี่สิบสาม นะคะ จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป โดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ของ Miss Tourism World Thailand ได้เลยนะคะ